สาม ขัคควิสาณสูตร ว่าด้วยพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าผู้ประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลยกโทษในสัตว์ทุกจำพวก ไม่เบียดเบียนสัตว์หนึ่งสัตว์ใดในบรรดาสัตว์เหล่านั้น ไม่ต้องการบุตรแล้วจะพึงต้องการสหายจากไหนเล่า จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ความรักย่อมมีแก่ผู้มีความเกี่ยวข้อง ทุกนี้ย่อมเป็นไปตามความรัก บุคคลเมื่อเพ่งเห็นโทษอันเกิดจากความรัก จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลเมื่ออนุเคราะห์มิตรสหายผู้ใจดีมีใจผูกพันย่อมทำประโยชน์ให้เสื่อมไปได้ บุคคลเมื่อเพ่งเห็นภัยในความเชยชิด จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ กอไผ่กว้างใหญ่เกาะเกี่ยวกันไว้ฉันใด ความห่วงใยในบุตรและทาระก็กว้างใหญ่เกาะเกี่ยวไว้ฉันนั้น บุคคลเมื่อไม่เกี่ยวข้องเหมือนหน่อไผ่ จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนหน่อแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ เนื้อในป่ามิได้ถูกผูกมัดไว้ ย่อมเที่ยวหาอาหารได้ตามความพอใจฉันใด วิญญูชนเมื่อเพ่งเห็นธรรมที่ให้ถึงความเสรี จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งเปล่งอุทานดังนี้ ในท่ามกลางสหายย่อมมีการปรึกษากัน ในเรื่องที่อยู่เรื่องการดำรงตนเรื่องการไปเรื่องการเที่ยวจาริก บุคคลเมื่อเพ่งเห็นการบวชที่ให้ถึงความเสรีที่พวกคนพาลไม่มุ่งหวัง จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ในท่ามกลางสหายย่อมมีการเล่นมีความยินดี และในบุตรก็ย่อมมีความรักอันไพบูลย์ บุคคลเมื่อรังเกียจความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งเปล่งอุทานดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าแผ่เมตตาไปทั้งสี่ทิศไม่ขัดเคือง ยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ ครอบงำอันตรายทั้งหลายและไม่หวาดเสียว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ แม้บรรพชิตพวกหนึ่งและคฤหัสถ์ที่กำลังครองเรือน สงเคราะห์ได้ยาก บุคคลพึงเป็นผู้ขวนขวายน้อยทั้งในผู้อื่นและในบุตร จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าผู้กล้าหาญปลงเครื่องหมายคฤหัสถ์แล้ว ตัดเครื่องผูกพันของคฤหัสถ์แล้ว เหมือนต้นทองหลางที่ใบร่วงหล่นแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ถ้าบุคคลพึงได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน เที่ยวไปด้วยกันได้เป็นสาธุวิหารีเป็นนักปราชญ์ครอบงำอันตรายทั้งปวงได้แล้ว พึงมีใจแช่มชื่นมีสติเที่ยวไปกับสหายนั้นเถิด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ถ้าบุคคลไม่พึงได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน เที่ยวไปด้วยกันได้เป็นสาธุวิหารีเป็นนักปราชญ์ก็พึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเถิด เหมือนพระราชาทรงละทิ้งแคว้นที่ทรงชนะแล้ว ทรงประพฤติอยู่พระองค์เดียว และเหมือนช้างมาตังคะละทิ้งโขลงอยู่ตัวเดียวในป่าฉะนั้น พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ เราสรรเสริญสหายสัมปทาโดยแท้ บุคคลควรคบสหายผู้ประเสริฐสุดหรือผู้เสมอกัน ถ้าบุคคลไม่ได้สหายเหล่านี้ พึงเป็นผู้บริโภคปัจจัยอันไม่มีโทษ จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลเห็นกำไลทองสองวงอันสุกปลั่ง ที่ช่างทองทำสำเร็จอย่างดีกระทบกันอยู่ที่ข้อมือแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งเปล่งอุทานดังนี้ ด้วยอาการอย่างนี้การกล่าววาจาหรือความเกี่ยวข้องกับเพื่อนพึงมีแก่เรา บุคคลเมื่อเพ่งเห็นภัยนี้ต่อไป จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ เพราะกามทั้งหลายสวยงามมีรสอร่อยน่ารื่นเริงใจ ยั่วยวนจิตด้วยอารมณ์หลายรูปแบบ บุคคลเห็นโทษในกามคุณแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ คำว่ากามนี้เป็นอันตรายเป็นดุจฝีเป็นอุปัทวะเป็นโรคเป็นดุจลูกศรและเป็นภัย บุคคลเห็นภัยนี้ในกามคุณแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลครอบงำภัยทั้งปวงเหล่านี้คือความหนาวความร้อนความหิวความกระหายลมแดดเหลือบและสัตว์เลื้อยคลานแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละทิ้งหมู่มีขันเกิดดีแล้ว มีดอกบัวคือธรรมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในป่าตามความชอบใจได้ เหมือนนาคะละทิ้งโขลงแล้วอยู่ในป่าได้ตามชอบใจ จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลสัมผัสวิมุตติใดซึ่งเกิดขึ้นตามสมัย วิมุตตินั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับบุคคลผู้ยินดีการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ บุคคลใคร่ครวญถ้อยคำของพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์แล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประพฤติล่วงทิฏฐิอันเป็นเสี้ยนน้ำถึงนิยามได้เฉพาะมรรคแล้ว เป็นผู้มีญาณเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องให้ผู้อื่นแนะนำ จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่โลภไม่หลอกลวงไม่กระหายไม่มีความลบหลู่ กำจัดกาสาวะกิเลสดุจน้ำย้อมและโมหะได้แล้วไม่มีความหวังในโลกทั้งปวง จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลพึงละเว้นสหายชั่วผู้ไม่เห็นประโยชน์ผู้ตั้งอยู่ในธรรมที่ผิด ไม่พึงคบคนผู้ขวนขวายและผู้ประมาทด้วยตนเอง จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ บุคคลพึงคบมิตรผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรมผู้ยิ่งใหญ่มีปฏิภาณรู้จักประโยชน์แล้วพึงกำจัดความสงสัยได้ จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าไม่ชื่นชมการเล่นความยินดีและความสุขในโลก ไม่ใส่ใจงดเว้นจากฐานะแห่งการประดับตกแต่งพูดคำจริง จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละทิ้งบุตรภรรยาบิดามารดาทรัพย์ธัญชาติพวกพ้องและกามตามส่วนแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ กามนี้เป็นเครื่องข้องมีความสุขน้อย ในกามนี้มีความยินดีน้อยมีทุกข์มาก ผู้มีปัญญารู้ว่ากามนี้เป็นดุจขอเหล็กแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าทำลายสังโยชน์แล้ว เหมือนสัตว์น้ำทำลายข่าย และเหมือนไฟไหม้เชื้อมอดหมดไปแล้วไม่กลับมา จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ภิกษุเป็นผู้ไม่สอดส่ายจักษุ และไม่เป็นผู้มีเท้าอยู่ไม่สุข คุ้มครองอินทรีย์รักษาใจได้แล้ว ไม่ชุ่มด้วยกิเลส ไฟกิเลสไม่ได้เผา จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าปลงเครื่องหมายคฤหัสถ์แล้ว ครองผ้ากาสาวะออกบวช เหมือนต้นทองหลางที่ใบร่วงหล่นแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าไม่ทำความยินดีในรถไม่โลเล ผู้ที่ไม่ต้องเลี้ยงคนอื่นเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก มีใจไม่ผูกพันในตระกูลต่างๆจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละนิวรณ์ห้าอย่าง ขจัดอุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้ว ไม่อิงอาศัยตัดความรักและความชังได้แล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละทิ้งสุขและทุกข์โสมนัสโทมนัสก่อนๆได้แล้ว ได้อุเบกขาและสมถะอันสะอาดแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าตั้งความเพียรเพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่ง มีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจคร้าน มีความบากบั่นมั่นคง เข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าไม่ละการหลีกเร้นและฌานประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจ พิจารณาเห็นโทษในภพแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าปรารถนาความสิ้นตัณหาไม่ประมาทไม่โง่เขลาคงแก่เรียนมีสติ ผู้มีสังขาตธรรมผู้แน่นอนมีความมุ่งมั่น จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าไม่สะดุ้งในเพราะเสียงเหมือนราชสีห์ ไม่ติดข่ายเหมือนลม ไม่เปียกน้ำเหมือนบัว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พญาสีหราชมีเขี้ยวเป็นกำลัง ข่มขี่ครอบงำเนื้อทั้งหลายเที่ยวไปฉันใด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าก็มีปัญญาเป็นกำลัง ครอบงำบุคคลทั้งหลายด้วยปัญญา ใช้เสนาสนะอันสงัด จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าเสพอาศัยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอันเป็นวิมุตติตามกาล สัตว์โลกทั้งปวงมิได้เกลียดชังจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละราคะโทสะและโมหะ ทำลายสังโยชน์ได้แล้ว ไม่สะดุ้งในเวลาสิ้นชีวิต จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งกล่าวดังนี้ ทุกวันนี้มิตรทั้งหลายมีประโยชน์เป็นเหตุจึงคบและเสพด้วย มิตรที่ไม่มุ่งประโยชน์หาได้ยาก มนุษย์ทั้งหลายมีปัญญามุ่งประโยชน์ตนไม่สะอาด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด ขัคควิสาณสูตรที่สามจบ